ค่ะ JK โนนำเสนอบ้านสวนในโซนของสันป่าตองนะคะ ท่านใดเบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองแล้วนะคะ เตรียมตัวรองรับกับเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะของประเทศเรานะคะ ท่านไปใช้ชีวิตปลีกวิเวกอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบสวนเกษตรนะคะ กับบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด 189 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีบ่อน้ำเรียบร้อยเลี้ยงปลาได้นะคะ มีพื้นที่ว่างปลูกพืชผักสวนครัวได้ค่ะ ลงไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ จัดสนามหญ้าสบายๆเลยนะคะ เนื้อที่ 189 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านสร้างใหม่ ตามรูปนะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้อยู่ในโซนของสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ราคา 1,790,000 บาท ฟรีค่าโอนนะคะสำหรับท่านที่สนใจและถูกใจบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของ ท่านสามารถนัดชมพื้นที่แปลงจริง และคุยเจรจาต่อรองกันได้ คุยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ